ไอ้ไอ้ไปตากผ้าเออ
โอ้ ไป
ไอ้ไปตากผ้าเดี๋ยวนี้
ตากผ้าใครซักมึงไงควาย
ไอ้
ผมอยู่หน้าร้านรถเนี่ย
ไอ้
เฮ้ย
เนี่ยมาตึกก่อสร้างอะไรตรงเนี้ย
โมโหจังวะไอ้เฮ้ยไปไหนก็ไปไปตัวไป
เออ
ไอ้มึงไม่ช่วยกูเลย
เฮ้ยควายนี่ไปโอ้ยแม่
หน้าก็ยังปั่นเลย
พอแล้วอย่าติดเล่น
อยู่กับช่องป่ามน Channel เดี๋ยวกูตอบคือผัวมึงตอนนี้ติดแต่เกมนะมึงรู้ไหมโง่
จริงเมื่อวานกลับหกโมง
กลับไปทำอะไรกลับแล้วทำอะไรต่อไหม
ทำดิ
อ่ะ ทำอะไร
เล่นเกมเล่นเกมต่อ
เอาเล่นเกมต่อถึงกี่โมง
เจ็ดโมง
แล้วก็คงนอนแหละ
แปดโมงก็เล่นอีกตื่นมาเล่น
คือตอนนี้ไอ้ไอ้คือติด gta หนัก
มาก
คือมันติด gta แบบไม่เอาเลยเลยอะตอนนี้มึงคิดว่ามัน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 จะเลือกอะไรระหว่างเกมของมึง
หนูอยู่แล้ว
มึงสำคัญตัวเนาะ มันเล่นคือตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งนะครับตอนนี้ตีหนึ่งเล่นตั้งแต่หกโมงเย็นโมงเย็นหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มจริง
ตีหนึ่งจริง
แปดชั่วโมง
ใช่แล้ววันนี้ก็
คือควรเอาเวลานี้ไปนอน
แล้ววันนี้พี่บอกถ่ายคลิปก็ไม่มาถ่าย
เออ
ชวนไปกินข้าวก็ไม่กินกินแต่ส้มตำของย่าแค่นั้นแล้วก็เข้าไป
อีเดี๋ยวกูถีบเอางี้พามันกลับบ้านแค่แบบชวนมันดีๆก็จะสมมติว่ามันฟึดฟัดอะไรเริ่มลงมือได้ไปถึงขั้นแรกนะขั้นแรกเลยไอ้ตากลับบ้านพอแล้วเล่นแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวจะมาทำแบบฟึดฟัดเริ่มใช้น้ำเสียงไอ้ไอ้เป็นเหมือนแม่มันกลับบ้านก็ถ้ามันยังฟึดฟัดอยู่
บาว
นุยนุย เด็กตายเด็กตายอ่ะไหนอ่ะฟอร์มมันด้วยแบบจะไปตามผัวกลับบ้าน ไม่ใช่ไอ้มึงจะเต้นทำอะไรล่ะทำแบบกระตือรือร้นที่ไปตามมันกลับบ้านทำหน้าโกรธมาหนึ่งสองสาม ลุย มันเป็นอะไร
ไปดิเอาก่อน
เอาเอาโอเค มาแล้วก่อน ไฟสตูเป็น
เฮ้ย เอ็นเอ็น
ไอ้ กลับบ้าน
นะ
กลับบ้าน
เดี๋ยวก่อน
เล่นตั้งแต่หกโมงแปดชั่วโมงแล้วเนี่ย กลับ
เดี๋ยวก่อน อย่าเอาอะไรเดี๋ยวก่อน
กลับเดี๋ยวนี้ กลับนะ
เดี๋ยวก่อนตัว ตัวยาเดี๋ยวหูฟังพังเฮ้ยอย่าโกรธมั่วดิ
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลอะไรไม่มีใคร อย่าตัวอย่ามากวนได้ไหม
หน่วย
หนุ่ยอะไร
ไอ้ตี
เออ
มึงเหมือนกันมึงก็กลับบ้านนั่นแหละ
นี่บ้านกู
เมียมึงนอนท้องแก่อยู่แล้ว
โอ้โห ยังไงอี
เอ้ยมอน
กลับ จะกลับไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เร็วๆนุ้ย
อย่า
อย่าขึ้นเสียงกับแม่ กลับไหม
อย่าฟาดไม่เอามนอย่า
กลับเดี๋ยวนี้
อย่าฟาดอย่าฟาดขอร้องอย่าฟาด
กลับบ้าน
บอกว่าอย่าฟาดไงบอกว่าอย่าฟาด
กลับบ้านเดี๋ยวนี้ระบาดนาว
เดี๋ยวเออเดี๋ยวโอเคโอเคโอเคขอแต่งตัวแป๊บนึงเดี๋ยวแต่งตัวแล้วลุกเลย
นุ้ย
แต่งตัวเสร็จแล้วลุกเลยเจ็บไอ้โอ้โห
โอ้โหดูปาก
อย่าตัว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 
ปากหรอ ปากหรอ
ตัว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 
ฮัลโหลฮัลโหล โหล
กูไม่ได้ให้มึงมาเล่น
ไอพี่ตีจุดอะไรนะพี่พี่ตีไป
ว้าไปหาพ่อมึงอะ
เออแล้วก็
แล้วก็มากาลาด
เจ็บโอ้ยไปดิออกไป
ดูพี่ปาก กลับนะ
อย่าโอ้ย
กลับเดี๋ยวนี้
มนโอ้ยแล้วมึงอย่าพึ่งได้ไหมนี่ตัวก็เป็นเดี๋ยวก็ไม่รู้เนี่ย กูบอกกูเจ็บไอ้
แต่กูไม่เจ็บ กูจะกลับบ้าน
มนอย่ากวนส้นตีนขอร้องขอร้องขอร้องอย่ากวนส้นตีน
พี่ปั๊มช่วยด้วย
เฮ้ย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 มึงทำ ไป กลับบ้าน
อย่า
เอาเงี้ยเอาเงี้ยไอ้ไอ้มึงเล่นมาตั้งแต่หกโมงเย็นแล้วพอแล้วน้อง
เออ
กลับบ้านได้แล้ว
ไปหนึ่งชั่วโมง
นี่ไม่ใช่ร้านเกมเดี๋ยวชั่วโมงไปต่อกับป้านุ่นตรงเคาน์เตอร์
หนึ่งชั่วโมงเหรอ
โอ้ยอย่าอย่าตี
หนึ่งชั่วโมงเหรอ
แล้วถ้ามันมันเจ็บจริงๆ
เจ็บแค่นิดเดียว
เจ็บเอ้ย เอ้ยไม่มึงเล่นมาอันนี้จริง
กูไม่ได้แซนแต่อย่างใดแต่กูเห็นกับตา
เนี่ยเป็นซะอย่างเงี้ย
เจ็บจริงนี่นะดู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 
โอ้โห
ทำอวดดีเหรออวดดีเหรอ
สวัสดีอะไร
พี่ตีกลับบ้าน
บ้านอยู่นี่ มึงกลับไปไกลสักตีนเราจะเล่นเกมเฮ้ย
ผัวมึงอยู่นี่นั่นไม่ใช่ผัวมึง
มากลับ
ตัวอย่าตีครับอย่าตี
ไปพอแล้วกลับบ้านน้องเชื่อพี่
โอเคโอเคกลับ
จริง
นะ โชคดี
เดี๋ยว
ไอ้ตีลงไหน ไอ้โทษ
เอ๊ะกลับบ้าน
เออกูขออีกหนึ่งชั่วโมงพูดอยู่ อย่าเดี๋ยวหัวร้อน
กลับเดี๋ยวนี้
เออเดี๋ยวกูกาโอ้ยพี่ตีก็ชน เฮ้ยมึงพอก่อนไม่ใช่ไม่ใช่พี่ตี บอกพี่ตีอ่ะ มนอูยแม่ไปดิ ไอ้น่ามึงหยิบว่ะโอ้ตายเลยเฮ้ย เหี้ยนี่ก็ปั่นหัวอยู่นั่นไป รำคาญ
พาไปกับ เอ้ยเมย
แล้วมันจะตีหนูทำไม
ไอ้รีบเกิดดิ
เดี๋ยวดิรีบยังไงล่ะไม่ได้บังคับเลย
กลับบ้าน
เออเดี๋ยวโกก้าเดี๋ยวไปนั่งเล่นกับพี่นีก่อนก็ได้ไป
ไม่ว่าง
เออกูก็ไม่ว่าง
กูเปิดมั่ว
กดหนูแทงหน้าไอ้
มั่วนะ
เอ้ยอย่าดิมนอย่าทำตัวเป็นบัตรโฟไปโอ้ยควาย
ตัวบอ
จบเออ
เหมือนเคี้ยแม่งชิบหายเลยเว้ย
ออกไป
กลับเร็วๆ
กูไม่กลับ
มันตีหนึ่งแล้ว
กูไม่ตึงไม่กลับ
ไม่กลับหรอ
กูไม่กลับ
มึงจะกลับไหม
ไม่กลับ
กูบอกให้มึงกลับแล้วมึงจะกลับไหม
ไม่กลับ
เก่งมากไอ้ตัวเล็ก
ไอ้ไอ้เกิดแล้วน่ะ
ไอ้ยายบอกแล้วเออมึงจะเกิดแก่เจ็บตายก็ช่างเออมันตีหนึ่งแล้วเลิกเถอะ เชื่อกูกูขอมันฟังที่ไหนแล้วมันไม่ฟังเลยอ่ะ
เดี๋ยวกูขวนหน้า
ไอ้เกิดคนนี้
เอาดิชนดิชนดิ ว้าว้าตายตายตาย ชนได้ตายเฮ้ยตัวไปออกไปดิโว้ยหัวเขาก็ดำไป
มึงอะได้บอกกู
ไอ้อ้วน
อุ้ย
ปากปากเป็นไร
แม่เดี๋ยวก่อนเลยเลิกกูไหมอีก
เจ็บอยู่ตรงนี้
กูไม่เคยเจอ ไอ้โดนบอกเลิกกันทำอย่างเงี้ย กูไม่เคยเจอ
อย่ากูจะเล่นเกมกับตีก่อน เล่นกับพี่ตีก่อน
มาสิมาสิเร็ว
เอาเลยด่ามัน ด่าน้องเลย
พี่ขอเล่นกับพี่ตี
ๆเฮ้อ
เอาครึ่งชั่วโมง
เฮ้อ
สิบนาที
หนึ่งนาที
เอาโอเคก็ได้หนึ่งนาทีก็ได้
จับเวลา
เดี๋ยวก่อนไม่ต้องมาจับโทรศัพท์กูดิ
ตอนนี้กี่โมง หนึ่งนาทีแล้วมาเอาสิ
อะไร
กูดูเวลาแล้วเอา
นาฬิกาไหนมึงอ่ะตัวอย่าเพิ่งเฮ้ยออกไปดิ พี่เอามันออกไปก่อนนะ
อือพี่บอกไม่ได้เลยพี่เคยพูดหลายรอบ ว่าแล้วไอ้นุ่นกลับบ้านเดี๋ยวน้อง ไปนอนไปนอนไปหานอนเชื่อพี่ไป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 
เดี๋ยวนอน
ไปน้องไปปีคอมปีคอมนะ
มนถ้ามึงยังกลัวเขาตีนกูบอกเลิกมึงจริงๆนะ
กูเจ็บอยู่ที่ใจ
กูเลิกกับมึงจริงๆนะมึงกลัวเขาตีน
ไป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 พอพอน้องน้องน้องเลิกน้องเลิกน้องเลิกน้องน้องน้อง ไปไปนุ้ยไป
เดี๋ยว
นุ้ยไปนุ้ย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 
นั่น
เฮ้ยโอ้
ยังไม่
อะ
เจ็บ เจ็บจริงๆนะ
<laughs>
ไปเฮ้ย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 กลับบ้านกลับบ้านกลับ ไปไปไปกลับบ้านเฮ้ย ไปไปไปพอพอพอ
เฮ้ยมนเลิกกับกูเลยพี่บางผมบอกเลิกมันจริงๆละ
เจ็บจริงๆ
มันเจ็บได้ไหม
ใจแค่เนี้ย
ว่าอย่ามันยอนไปเยี่ยมมันเล่นเกมกู
มันเอาหักแล้วนะ
กูเล่นเกมกูออกไปอย่า
แล้วกูจะไม่เลิกเพราะกูสวย
มันเป็น
เอออย่างนี้ไง ยอน
อุ้ย
ออกไปไป
ด่าเท่าไหร่กูก็ไม่เจ็บเพราะว่ากูมีสมอง
โครโมโซม
มอน
โครโมโซมเยอะ
อะไรมึงอะโครโมโซมเยอะ
กูไม่อะไรจริงนะก่อนเลย
นึกถึงแล้วฟิน
กลับไปก่อนมน
มอนมันเป็นอะไรเนี่ย
กลับบ้านนะ
อย่าอย่าไอ้เหี้ยนี่ แล้วเปิดไว้
ทำไมไม่ทิ้งหน่อย หน่อยหน่อยหน่อย
กูไม่อยากเปิดเพลงอยากเปิดเพลงนะ
อ้าวไอ้เดี๋ยวกูโว้ สักทีละมั้งกูดูทรงแล้วเนี่ย
บนไปกลับไปของกูจะเล่นเกมกับพี่ตีโอ้
ฉันไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน
เวียงไปที่ป้องไม้เดี๋ยวก่อน ออกไปเลย
แล้วกูไม่ขำ
เวียงใส่หัวแม่งดีไหมไอ้มนไปกลับไปโอ้ยมึงก็ไปนอนตรงอื่นดิกูจะนอนนี่กับพี่ตี
เออมันเล่นน่ะมันเล่นได้นะเว้ยเล่นให้รู้เวลาอันนี้มันตีหนึ่งแล้วไปนอนไปเนาะ
เนี่ยตีหนึ่งครึ่งผมรู้
เออไปดิ
ยังไม่ถึงเวลาผมตั้งไว้ตีสาม
มันมันจะคันดิกดิกดิกแหละ
โอ้ยเดี๋ยวจัดนำเลย
ไม่ได้แม่อยู่
เออไม่เป็นไร
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน
เออกูไม่ดีเลยโอ้โหยังแม่ตบกูก่อนให้
อย่านะ ไม่กล้าทำกูแรง
ไปตัวไปโอ้ย ได้ อุ้ยเฮ้ยเป็นนะเว้ยควาย
พูดปากหมิ่นมึงเลย
โอ้พี่อะใช่ย่อย
อ้าว มึงจะเอากูเลยใช่ไหม
เอออยู่ด้วยกัน
โอเค
รำคาญแม่งเลย
มึงกูกูไม่รำคาญ
มันกูไม่รำคาญอะ
เออรำคาญก็ไปเลย
พูดโย่โย่โย่
รำคาญก็ไปเลยไปไหนก็ไป
no
โอ้ยไป
ฮ่าฮ่า
อย่ากวนกูบอกให้ไป
ร้องเพลงกันดีกว่าไปไปไป
อะไรนะ
ร้องเพลง
ปะอะไรไปนะ มึงไปไหนนะ
ร้อนอ่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยแม่
ไปเลยแม่มึงไอ้นุ้ย
โอ้
ไอ้บ้า
ด่าแม่กูเหรอด่าแม่กู
มันมา
ด่าแม่กู
เอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเหลาไปแล้วด้วย
ด่าแม่กูก่อนนะ
ใช่เรื่องใช่ราว
ไปออกไป
ตอนนี้กูหิวน้ำมากเลยอะ
กูไม่ยุ่งกับมึงแล้วกูจะไปเล่นเกม
กูเจอแล้ว ไปตากผ้าบอกมัน
เออเอลทางนั้นแหละ
เอารถคันนี้ไปก็ได้
ไอ้ไอ้ไปตากผ้าเออ
โอ้ ไป
ไอ้ไปตากผ้าเดี๋ยวนี้
ตากผ้าใครซักมึงไงควาย ไอ้เหี้ยซ่อมอยู่ใกล้ๆกูแทงหน้ามึงแน่ มึงกูบอกกูขอเล่นก่อนมึงพูดไม่รู้เรื่องไงวะ
ก็แม่บอกให้ไปตากผ้า
แม่ไหนแม่กูนอนแล้ว
แม่บอกให้ไปตากผ้า
โอ้ย
ไอ้
ผมอยู่หน้าร้านรถเนี่ย
ไอ้
เฮ้ย
เนี่ยมาตึกก่อสร้างเลยตรงเนี้ย
โมโหจังวะไอ้เหี้ยเอ้ยไปไหนก็ไปไปตัวไป
เออ
ไอ้มึงไม่ช่วยกูเลย
เฮ้ยควายนี่ไปโอ้ยแม่
หน้าแค่ยังปั่นเลยเมื่อกี้
ก็โอเคนะครับทุกคนก็นั่นแหละประมาณนี้นะครับสำหรับ อี พี นี้ผมว่ามันให้ให้มันเล่นสักแป๊บนึงค่อยไปนอนแล้วกันโอเคไหมนะ อะไรนะกู ขอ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 เล่นขอเล่น ขอเล่นหน่อย
ไอ้ขอเล่นหน่อยดิ
เล่นอะไรไม่ต้อง อย่าว่ามึงอะไรของมึงนะเหนียวกูเริ่มรำคาญแม่งเลยว่ะ
กดตัวนี้ใช่ไหม
อย่าตัวไหนไม่ต้อง
ตัวนี้เหรอ
ไม่ต้องอู้ยไป
ตัวนี้เหรอ อ่ะโอ้โอ้โอ้ ตัวนี้เหรอ ตัว
กูหักนิ้วน้ำมนต์นะ
ตัวนี้
ไปโอ้โหเดี๋ยวก็เป็นอะไรขึ้นมาอย่า
ตัวไหนอ่ะบอกก่อน
ไม่รู
เผื่อ้เอาไปเล่นในโทรศัพท์ ตัวไหนล่ะ
เดี๋ยวกูจะตายแล้วมึงหยุดก่อนดิมึงหยุดถามนี่ออกไป โอ้ยเอ้ย
โอเคเรียบร้อย
เนาะกดแล้วคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe กดติดตามด้วยครับ
สูบลมเอาพี่ขึ้นมา
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดคอมเมนต์ด้วยนะครับอันนี้เป็นรายการของเราสองคนแล้ว
ได้ โอเค
จะเป็นช่องเราสองคน ชื่อช่องว่า ปามนกันนี้
ปลามนแฟมิลี่
เดี๋ยวหาข่าวไปครับทุกคนฝากกดไลค์กดไลค์ครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ